ไม่ได้เลยยังไป
มีรถเด็กน้องป่วยที่จะไปมาโรงพยาบาลพระมงกุฎใช่ไหม แจ้งแจ้งเขาประมาณใช้ใช้พระรามสองขึ้นดาวคะนองนะ
ตำรวจจะรออยู่ทาง
เดี๋ยวผมจะไปรอตรงตรงด่วนดาวคะนอง
เซ็นทรัลพระรามสอง
ประมาณเซ็นทรัลพระรามสองอ่ะ
สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ หก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้จรโครงการเรามาอยู่ที่บริเวณถนนพระรามสองผู้ป่วยเด็กผู้ป่วยเด็กจะไปรพพระมงกุฎนะครับ มาจากรพกระทุ่มแบน
ไม่ได้เลยยังไปไหนไม่ได้
ไปก็ไม่ทันนะลินทราชรอลินทราชมันวอสิหมดแล้วมั้ง
ที่ มาเดินตามเราสุดแล้ว นำเด็กขึ้นรถแล้ว โครงการใต้ครับมาเนาะ พ่อบุญธรรมเลย
ก็ผมพร้อมผมก็เอาอยู่ จะไปเลี้ยงไงตัวเองยังเลี้ยงไม่รอดเลยจะไปเลี้ยงใครก็ได้
เจ๊